นะครับ lean with คือรถกับคนไปทางเดียวกัน
ซ้อมยก
ซ้อม
ยกเลยไหม วันนี้จะได้เช็ดพื้นให้น้องๆดูนะครับ <laughs> สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอ้ายแบงค์ สตอรี่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปด้วยกันไหมเนี่ย
โอ้ไม่มีรถครับพี่
<laughs>
โน่เข่าโค
โอเคครับผมวันนี้เราก็จะไป ซ้อมอะไรนะ ซ้อมยก
ซ้อม
ยกเลยไหม
เทโค้ง
เทโค้ง <laughs> เทโค้งเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ยกนะ
ไม่ได้ยก
<laughs> วันนี้ก็มีกี่คันครับ สาม สี่คันนะครับวันนี้ คันนั้นคือปรมาจารย์ของเราครับ พี่ขับไลแมน <laughs>
พี่แบงค์ออกไปก่อนเลยผมต้องถอยอีก
ฮะ
เดี๋ยวมันต้องถอยรถอีก
ก่อนเลยก่อนเลย ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย อ้ายแบงค์ สตอรี่นะครับ วันนี้ก็จะมี <laughs> วันนี้ก็จะไปเรียนพื้นฐาน การขับรถกันนะครับ เพราะว่าพี่เขาเคยเรียนมา พี่เขาเคยเรียนการขับรถมานะครับผมการเข้าโค้งการอะไรเงี้ยก็จะมีพื้นที่ให้เรียนอยู่ ซี บี อาร์ ห้าร้อยครับผม อันนี้เขาชื่อว่าพี่แบงค์นะครับ นี่น้องฟุก เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด <laughs> โอ้ยอะไรมัน ส่วนใครที่เข้ามานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆกันต่อๆไปนะครับ วันนี้เรามีซ้อมเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้นะเป็นพื้นฐานการเข้าโค้ง <laughs> พี่เขาบอกว่าซ้อมวนกลวยว่างั้น เขาเคยไปเรียนมานะครับแล้วก็จะมาแชร์ ประสบการณ์ให้น้องๆได้ดูกันด้วยนะครับ ฝาก ไปใช้ถนนไอ้ฝากดูแล้วนำกลับไปใช้อย่างปลอดภัยแล้วก็ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโอ้รถติด มาถ่าย เอ็ม ที ข้างๆก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย ซี บี อาร์ ห้าร้อย ผมไม่รู้ว่ามันอ่าตัวนี้มันปีไหนไม่รู้เหมือนกันแต่มันดูอ้วนๆอยู่ เหมือน ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์นะ โอ้โห โอ้ พี่แชมป์เข้าโค้งแบบสุดยอดมากเลย โอ้เหมือนนักแข่งเลยเมื่อกี้อ่ะ โอ้ ดูดิดูดิ โอ้ สุดยอดจังพี่ <coughs> เอาไปใช้ขับอ่าไลแมนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห ป้าดโถ เซียนเซียนมากเลยนะครับเนี่ย โอ้รู้เลยว่าเป็นอาจารย์ได้ <laughs> โอ้เข้าโค้งแบบสุดยอดมาก โอเคตอนนี้เราก็ มาเทสก่อนนะครับโอ้พี่เขาพลิ้วมากเลย
เดี๋ยวผมเหยียบให้หน่อยมันสั้นไป
มันล้มอ่ะพี่ มันล้มอ่ะ นี่ก็ เป็นบริเวณโล่งๆนะครับอ้าว
เดี๋ยวผมเอาน้ำใส่ก่อนจะได้ไม่ปลิว
มีน้ำไหมพี่ เราจะมาเรียนโค้งไหนนะวันนี้
<laughs>
เออเขาเรียกว่าอะไรขั้นพื้นฐานมีมีชื่อ
ครับผม basic ครับ basic course
Basic Course ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อคือยังไงครับ
ฝึกเริ่มต้นครับ เป็นฝึกเริ่มต้นการขับขี่ครับ กับพวกรถคาร์สูงๆอย่างนี้
อ๋อ เป็นการฝึกเริ่มต้น
ต้องฝึก
เป็นการฝึกเริ่มต้นนะครับ กับการขับบิ๊กไบค์ใช่ไหมพี่
ครับผมเป็นพื้นฐานเลยครับที่สำหรับคนขับบิ๊กไบค์ต้องมีครับ
เป็น อืม
เพื่อแบบไว้ใช้ปรับใช้ในบนท้องถนนจริงได้
อ่า <coughs> มียกไหมพี่วันนี้
แล้วแต่เลย
เดี๋ยว
อยากจัดจัดได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ เอ็น แม็ก ยกเลี้ยงสักหนึ่งกิโล
โอ้โหหนึ่งกิโล ยกยกรถได้ครับยกไว้ท้ายรถ
<laughs> ยกรถ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าท่าแรกก็คืออะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวตอนนี้จัดจัดสถานที่ก่อน โอเค
ที่ประมาณนี้ครับ
อันนี้ท่าที่หนึ่งใช่ไหมพี่
ลายผมจะไม่คมเท่าไหร่
อันนี้ท่าที่หนึ่งใช่ไหม
ฮะ
ท่าที่หนึ่งใช่ไหม
นี่แหละครับวนวนไปเลขแปดครับ
นี่ วนไปเลขแปด
หรือวนเลขศูนย์ก็ได้พักเท้าผมมันมันรถมันไม่ให้ไงมันเลยนี่
อืม
ลำบากผมไปโฟกัสกับไอ้นี่
<laughs> โอ้โห นี่ครับ ของจริงเลยนี้ นี่พี่เขาทำอย่างนี้ได้นะครับ ก็เลยมีประสบการณ์มาแชร์ให้กับน้องๆได้ดูนะครับ นี่เอามือแตะพื้นได้เลยเนี่ย นี่ก็คือพี่เขาไปเรียนมานะครับ พี่เขาก็จะเอาประสบการณ์มาสอนในการขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ <laughs> โอ้โห <laughs> แล้วก็มีมีท่าอะไรอีกไหมครับพี่
ส่วนมากหลักๆก็ประมาณนี้นะครับแค่เราคุมเป็นเลขแปดเลขศูนย์อะไรพวกนี้ครับ
หลักๆประมาณนี้
สายตามองจุดโฟกัสอะไรในโค้งกระกวดอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ใช่ครับผมเขาเรียกจุดเอเปกโอเค
จุดเอเปก
ไปครับ ไว้ไปทำอะไรต่อก็ไปดูต่อ
โอเคครับ
ไปพักก่อน
<laughs>
ไป
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปลองกันนะครับเอ่อเออ เขาเรียกว่าลองอะไรพี่
ลอง แบบเลสซิ่งสนาม
เลสซิ่ง
แทงเข่า
<laughs> เออ
เข่าเช็ดพื้นอะไรประมาณนั้น
เขาเช็ดพื้นเออ
อืม
วันนี้จะได้เช็ดพื้นให้น้องๆดูนะครับ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้คนหรือรถ <laughs> เมื่อกี้ไปหนึ่งเคสแล้วนะครับ
<laughs>
<laughs> อ่าเดี๋ยวผมสอนก่อนท่าทางอ่า
อ่าครับ
ทำท่านี้ครับ
ทำท่ายังไง
อ่าทำนี้ตุ้เหมือนดอกไม้อ่าเหมือนโชว์
ยังไงอ่ะอย่างนี้เหรอ
อ่าแล้วก็วางวันนั้นครับวางบนแฮนด์โอเค
อ๋อ
ครับผมนี่นะครับทำเป็น V grip อะไรเงี้ย พอกันนะ
ครับ
กำกำแฮนด์เลยครับ
กำเมียน
อ่าทำ V grip อ่าโอเคให้ชิด โอเคให้มันกระชับอันนี้ก่อน
อ่าคิด ขอให้มันกระชับ
ครับผมแล้วก็
อืม
ทีนี้เนี่ยเวลาลงครับ ท่อนบนไม่ต้องเก่งกางศอกทำเป็นศอกตัวอ่าตัว
อืม
V อย่างนี้ L เราอยู่ปกติ L ใช่ไหมแต่อันนี้เหมือน
ครับ
L แต่นี้เราลงเป็นตัว
อ่า
V
ลงเป็นตัว V เลย
ครับผม หัวมองตามองสมมตินั่นคือขวดน้ำเราก็มองไปสู่น้ำสี่สิบห้าองศาไม่ต้องเก่งครับไม่ต้องเก่ง
อ๋อ อ่า
อ่า ปล่อยแบบสบายสบายอ่าเอาขาลองยกลองมากันฝั่งหนึ่ง
ขา
ขึ้นฝั่งหนึ่ง ครับผมแต่ของผมมันต้อง
โอ้ยกางเกงผมตึงยังเดี๋ยวแป๊บนึง
เกงตึงเนี่ยต้องใส่แบบกางเกงสบายสบาย
โอ้ อันนี้ตึงเลย
แล้วก็แบะขามา
แม่ครับ
ครับผมเอาขานั้นวางไว้ก่อนเลยอ่ะ ลองลองประอ่าแม่ขาขึ้น ขา
ขาขึ้น
แปะเหยียบเหยียบไม่หน่อยแล้วก็โยกโยกก้นมาครึ่งครึ่งนึง
อ๋อโยกแบบอย่างนี้
มาฝั่งอ่าครับผมกลางเข่า
โอ้
เอาขาขานั้นวางก่อนไม่เป็นไรกลางเข่า
รถมันจะลง
กลางเข่า
โอ้
อืมอืมต้องไปลองบนบนนั้นเลย
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมลงลงรถไปเลยโอเค
โอ้ โอเคครับ
ลองดู ครับผมท่อนบนปล่อยสบายเลยพี่ไม่ต้องเก่ง ครับผม ไป
ไป let's go อ้าว
ลอง ทำได้แล้วเมื่อกี้เขายังได้เลย
เอ้าทำไมไม่ติด
สตาร์ทกำเบรกเลยพี่
อ๋อ ลืมไปอ้าวแล้วเบรกนี้ไม่มีใช่ไหมพี่มี
นี่ครับอันนี้เบรกหลังตัวนี้เบรกหน้า
อ๋อนี้ได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ครับใช้เบรกหลังพอในการประคอง อันนี้ไม่ต้องปล่อยเลยครับโอเค
อ๋อโอเค
ไปวนเลข ถนัดฝั่งไหน ถนัดฝั่งขวาใช่ไหมครับ
ครับ
มองไปนี่เลย
ว้าย <laughs> อ๋อ มันมีประวัติศาสตร์อยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
สบายเลยสบายสบายลองโยกซ้ายโยก
<laughs> ใจหายไป
อย่ามันจะครับ ผ่อนคลายผ่อนคลายนี่นะวอร์มร่างกายไม่เป็นไรวอร์มร่างกายไปก่อน
อ๋อ โอเคนะครับผมก็ไปลองกันดูว่าจะเป็นยังไงนะผมก็ไม่เคยเหมือนกัน เดี๋ยวอาศัยถามพี่เขาดูนะครับว่า ทำอะไรยังไงบ้าง <laughs> ก่อนอื่นคงต้องขอลอง <laughs> เกือบลงข้างทาง วอร์มยางดูก่อน <coughs> ท่าแรกก็คือให้เรา ตามนี้เลยครับ แล้วก็โค้งตามนี้โอ้ โค้งยากเลยนะเนี่ย
แนะนำก่อน
ว่าไงครับพี่
แนะนำก่อนท่าขับการขับนะ
เนี่ย โอเคแนะนำหน่อย
เคยที่เคยได้ยินในพวกท่าทางการขับนี่พี่ว่ามันที่ว่าเรียก lean lean in lean out เคยได้ยินไหม
Lean in Lean out
เคยได้ยินไหมครับ
เคยได้ยินครับแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เคยได้ยินอาจจะไม่รู้ว่ามันท่าทางการขับเป็นยังไงใช่ไหมก็คืออันดับแรกเลย lean with ครับ lean with คือรถกับคนไปทางเดียวกัน อย่างน้องที่กำลังทำอ่ะอันนั้น เกิดจะ lean in แล้วก็คือรถกับคนไปทางเดียวกันเราก็ขับตัวกับรถไปทางเดียวกันเลย
ไปทางเดียวกัน อ๋อ
ครับผมนี่คือ lean with ส่วน lean lean in ครับ
อ่า
พี่ลองทำได้เลยก็ คือ
Lean in
ขากับคนกับขานะครับหนีบถังทั้งสองข้างให้กระชับ
อ่า
เสร็จ ตัวท่อนบนครับ
ครับ
ก็ลงมานิดนึง ใช่นี่คือ lean in เพื่อใช้ในความเร็วในการในการเข้าโค้งอะไรใช้ความเร็วได้ตัวนี้ lean in
อ๋อก็คือสมมติว่าเราเข้าโค้งซ้ายก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ็นซ้าย
ใช่ครับแล้วก็ส่วน lean out lean out เหมือนวิบากเลยใช้ในการยูเทิร์นกลับรถอะไรพวกนี้ครับ
ยังไงครับทำไง
lean out คือตัวกับรถไปคนละทางกัน
ตัวกับรถไปคนละทางกันอ๋ออย่างนี้
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ
ขาลากก็ได้พี่ทำเหมือนไอ้นี่แต่ตามจริงมัน
โอเค
ถ้า lean out ก็คงไม่ได้ใช้หรอกครับ
อ่า
อ่าไม่ใช่วิบากนะ
อ่าไม่ใช่วิบากนะครับ
ใช่ครับแต่มันมาแปลงใช้กันได้แล้วแต่เราตามความสะดวก
อ๋อ หลักๆก็คือประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็อีกท่าน หนึ่งก็คือที่ว่าทุกคนชอบทำกันก็คือแบบ
lean in lean out
racing ในสนาม เปิดศอกแทงเข่านั่นเขาเรียกว่า
racing เปิด
hang on ครับ
ยังไงนะครับ เปิด
hang on ก็คือเปิดศอกแทงเข่าเหมือนที่เขาทำกันในสนามครับ
อ่า อ๋อ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าไอ้นี่
เปิดศอกแทงเขา อืม เดี๋ยวอันดับ
อ่าเดี๋ยวเข้ามา
อันดับแรกเอา lean in lean out ก่อนนะครับ ใช่ไหม
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวทำให้
ที่เราจะขับนี่คือขับยังไงพี่ โค้งไหนก่อน
อ่าเดี๋ยววนเป็นเลขแปดครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวพี่ฝึกสลาล่อมก่อนแล้วเดี๋ยวผมสอนการใช้คันเร่งยก
อืม
ยกเปิดยกเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับยกคันเร่งคือยกเปิดคันเร่งคือเปิด
อ๋อ อ่า
ใช่ครับจังหวะออกมาเราเปิดปึ๊บ ใกล้แล้วก็มายกก่อน ปล่อยให้รถไหลมาเสร็จ แล้วก็ วนนี่ก็เปิดเปิด ใช่ครับเหมือนเราออกโค้งนะครับออกจากโค้งสมมติเราเข้าโค้งไปแล้วปึ๊บเราเริ่มโค้งก็เริ่มเปิด
อ๋อ
ลง หนึ่งสอง อันนี้พี่เขาลองฝึกทำ L turn เหมือนในสนามครับที่เขาลงตึ้งตึ้งแล้วก็เข้าโค้งอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ได้ไหม ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะ
เดี๋ยวนัดกันใหม่
วันนี้ติดธุระหน่อย รีบมา
ได้ครับไม่เป็นไร
ครับ
นัดใหม่ครับ
โอเคนะครับผม เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะ วันนี้ <laughs> มาซ้อมได้นิดนิดหน่อยนะครับ ก็การขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ มาซ้อมมีเบรกมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ร้อนด้วยนะครับทุกคน ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง อ้ายแบงค์ สตอรี่ ด้วยนะครับผม วันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ย